รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับปลาอีกแล้วนะคะกับรายการภูมิสมดุลค่ะรายการที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมให้หันมาดูแลสุขภาพด้วยการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลนะคะซึ่งเรื่องราวที่ปลาจะนำเสนอวันนี้ค่ะเป็นเรื่องของงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ไทยนะคะกับการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลนะคะ
ผู้หญิง จะมากกว่าผู้ชาย ที่จะเป็นมะเร็งมากที่สุดก็คือมะเร็งเต้านม นะครับ
อืมค่ะ
ใช้วิธีการรักษาแบบคีโมเนี่ยมันไม่รู้ไป ก่อร่างสร้างปัญหาอะไรกับื
อ ม
ร่างกายของเราด้วย แล้วส่วนใหญ่ก็มักจะกลับไปเป็นที่อื่นด้วย ไม่ใช่ที่เดิม
อืมค่ะ
อะไรเพราะอะไรหรือทำการสำรวจคนที่เป็นมะเร็ง 25 ปีที่แล้วแล้วทำการคีโมเพื่อจะรักษา ก็พบว่าเสียชีวิตจากคีโมเองมากกว่าเสียชีวิตจากมะเร็ง
อืม
นะครับ มันไม่มีทางเลือกอื่น
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจทำเช่นนั้น แต่ปัจจุบันเนี้ยในอเมริกาเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าคีโมฉายแสงไม่จำเป็นพิธีการ
อืม ค่ะ
ที่ไหนก็ตามที่มีข้อเนี่ยมันจะมีกระดูก2ชิ้น
ค่ะ
แล้วในระหว่างกระดูก2ชิ้นเนี่ยมันก็จะมีกระดูกอ่อนหรือกระดูกผิวข้อ
อืม
ซึ่งทำหน้าที่เหมือนกับฟองน้ำ
อืมค่ะ
ซับการเสียดสีกัน
อ๋อค่ะ
การบดกันระหว่างกระดูก2ข้อนั้น
ค่ะ
ถ้าเข้าสู่วัยทองการเสื่อมจะเกิดขึ้นเร็วมาก
อืม
การสร้างก็จะลดลงลดลงนะครับ ก็จะเสื่อมจนกระทั่งกระดูกอ่อนหรือกระดูกผิวข้อเนี่ยซึ่งเป็นฟองน้ำตรงนั้นอ่ะ มันหายไป หรือบางไปนะครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
คือถ้าปวดเขาก็ใช้ยาแก้ปวด
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็พยายามที่จะลดอาการอักเสบนะโดยใช้ยาต้านการอักเสบ วิธีที่เขาจะใช้กันในที่สุดก็คือใช้การผ่าแล้วก็เอาข้อเทียมใส่เข้าไป
อืม โอ้โฮ
ครับ แต่ถ้าหากว่ามันเกิดผ่าเข่าแล้วมันไม่ได้ลงล็อกเท่าไหร่นะ มันก็อาจจะต้องไปแก้ไขเนาะคือ 300,000 400,000 บาทต่อคู่
โอ้โฮแพงมาก <laughs> เดี๋ยวเราไปติดตามเนื้อหาเรื่องแรกกันก่อนเลยค่ะ เมื่อต้นรายการนะคะปลาได้เกริ่นถึงปัญหาของโรคมะเร็งนะคะว่าปัจจุบันคนไทยเป็นโรคนี้กันเยอะมากๆเลยนะคะวันนี้ต้องขอเรียนถามอาจารย์พิเชษฐ์นะคะถึง ปัจจุบันนี้ค่ะอาจารย์ว่าคนไทย มีคนที่เป็นโรคมะเร็งเนี่ยจำนวนมากขนาดไหนคะ
สถิติตอนนี้
ค่ะ
คนไทย เสียชีวิตจากโรคมะเร็ง อันดับหนึ่ง มากกว่าการเกิดอุบัติเหตุอีก
อือฮึค่ะ
นะครับ 8 คนต่อชั่วโมง
เสียชีวิต8คนต่อ 1 ชั่วโมงเหรอคะ
จากโรคมะเร็ง 1 ชั่วโมง 8 คน ผู้หญิง จะมากกว่าผู้ชาย ที่จะเป็นมะเร็งมากที่สุดก็คือมะเร็งเต้านม นะครับ
อืมค่ะ
ไม่ว่าจะระยะไหนก็แล้วแต่พอรู้แล้วส่วนใหญ่ก็รักษาโดยการตัดออก
ค่ะ อืมทำเคมีบำบัด
แล้วก็คีโม ทำเคมีบำบัด
อา ค่ะ
แล้วก็ฉายแสงนะครับ
ค่ะ
ใช้วิธีการรักษาแบบคีโมเนี่ยมันไม่รู้ไป ก่อร่างสร้างปัญหาอะไรกับื
อ ม
ร่างกายของเราด้วย แล้วส่วนใหญ่ก็มักจะกลับไปเป็นที่อื่นด้วย ไม่ใช่ที่เดิม
อืมค่ะ
อะไรเพราะอะไรหรือไอยาคีโมที่เข้าไปเนี่ย มันก็คือ ยาพิษตัวหนึ่ง
อืม
ที่จะเข้าไปฆ่าเซลล์มะเร็ง มันต้องฆ่าเซลล์มะเร็ง เพราะนั้นมันต้องแรงอะ
ค่ะ
เซลล์มะเร็งเดิมนะก็คือเซลล์ปกติในร่างกายนั่นแหละ แต่ทำไมกลายเป็นเซลล์มะเร็ง
ค่ะ
ก็เพราะโดนกระทบอะไรบางอย่างนี่แหละ
อืม
เพราะในเซลล์ดีๆที่เดิมอยู่ที่เรา เป็นอยู่เดิมในขณะที่เรากำลังทำคีโมเนี่ย มันจะโดนกระทบแล้วกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ไหมในอเมริกาก็พูดกันอย่างนั้นตลอดนะครับก็พูดอย่างนั้นตลอดทำการสำรวจคนที่เป็นมะเร็ง
อืม
25 ปีที่แล้วแล้วทำการคีโมเพื่อจะรักษา ก็พบว่าเสียชีวิตจากคีโมเองมากกว่าเสียชีวิตจากมะเร็ง
อืม
นะครับ มันไม่มีทางเลือกอื่น
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจทำเช่นนั้น แต่ปัจจุบันเนี้ยในอเมริกาเป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าคีโมฉายแสงไม่ใช่เป็นวิธีการ
อืม ค่ะ
ก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีการรวบรวม นักวิทยาศาสตร์การแพทย์ของอเมริกา มาทำโครงการเพื่อจะให้เกิดวิธีการรักษามะเร็ง
ค่ะ
นะ ให้เป็นวาระแห่งชาติของอเมริกานะครับเขาก็เลยไปสร้างคำว่า Cancer Moonshot 2020 เมื่อปี 1961 นะ JFK John F. Kennedy
ค่ะ
เขาต้องการส่งดาวเทียมไปดวงจันทร์ ให้มี Moonshot เกิดขึ้น
อืม
แล้วจากการที่สร้างเป็นวาระแห่งชาติตรงนั้นนะ ก็ทำให้ นีลอาร์มสตรองเหยียบดวงจันทร์ได้
ดวงจันทร์คนแรก
เมื่อวันที่ 20 เดือนกรกฎาคม 1969 คำว่า
อืมค่ะ
Moonshot ก็ดูถูกใช้เป็นคำที่ ต้องการให้
สำเร็จ
มีการร่วมแรงร่วมใจกัน
ค่ะ
ในสิ่งที่ยากๆร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อให้บรรลุถึงเป้าหมายให้ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้น คำว่า Moonshot จึงถูกนำมาใช้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
เมื่อโจไบเดนนำเสนอโครงการ Cancer Moonshot ให้กับโอบามา
อืมค่ะ
บารักโอบามาก็เลย เป็นอีกครั้งหนึ่ง Statement of Union Speech
ค่ะ
เขาก็ประกาศ Cancer Moonshot 2020
4 ปี
4 ปี
ค่ะ
ทำไมถึงใช้เวลา 4 ปีนะครับแสดงว่ามันไม่ใช่ง่ายนะ
อืม
แม้ว่า
ใช่
ความรู้ความสามารถของอเมริกันเนี่ยมันมีมากมายก็ตาม
ค่ะ
แล้วเขาก็เกริ่นว่า 2020 วิธีที่เราจะใช้ก็คือใช้ immunotherapy ใช้วิธีการสร้างภูมิคุ้มกัน
ภูมิคุ้มกัน
นะแล้วให้ร่างกายไปจัดการกับโรคร้ายนั่นเอง
อืม ซึ่งตรงกับของอาจารย์พอดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
<chuckles>
เรามีโอกาสได้ช่วยคนอยู่มา 6 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปีนะครับ เป็นจำนวนมาก
อืมค่ะ
นะจำนวนมาก เราทำกันมาสำเร็จมาตั้งแต่ 2008 อเมริกันทำ 2020 ถ้าไทยแลนด์จะทำได้บ้างจะได้ไหม
อืมค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็เลยประกาศ แอปโก้ ของบริษัท
ค่ะ
Thailand Cancer Moonshot 2017
Thailand Cancer Moonshot 2017
ครับ
ค่ะ
ให้ทำให้ได้ในปี 2017 30 คนที่เข้ามานะครับ จะต้องเป็นคนที่สมัครใจแล้ว ว่าทางเลือกนี้เป็นทางเลือกที่เขาจะทำ เนื่องจากว่าเขากลัวว่าจะมีผลข้างเคียงกับการทำคีโมหรือฉายแสง
ค่ะ
นะฮะเขาส่งข้อมูลทั้งหมดมานะครับ เราก็จะคัดเลือกว่าเป็นไปตามเงื่อนไขที่เรากำหนด ก็จะมีหมอแล้วก็ผมแล้วก็เป็นเภสัชกรช่วยกันดู ต้นปี 2017 เราจะประกาศความสำเร็จ แต่มันมีรายหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าผมรอไม่ไหว คนนี้คนแบบนี้เป็นมะเร็งเต้านม
อืม
เป็นมา 10 ปี
10 ปีแล้ว
10 ปีแต่เขาไม่ยอมไปรักษาเลยนะฮะก็เนื่องจากว่ากลัวผลข้างเคียงนะเนื่องจากคนใกล้ๆเขาเนี่ยเข้าไปปุ๊บก็โดนผ่าตัด
ค่ะ อืม
แล้วก็โดนฉายแสง
ค่ะ
แล้วก็เห็นภาพเหล่านี้เขาก็กลัวมาก อาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งที่เข้าไปทำคีโมก็เขาก็เห็นอยู่
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าขออยู่อย่างนี้แหละ แต่ระยะ 5 ปีหลังมันก็เริ่มออกอาการมากขึ้นมากขึ้น เพราะว่าเต้านมมันเริ่มเต่งขึ้นเต่งขึ้นมากขึ้นมากขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆใช่ครับใช่ครับ
อืม ค่ะก็คือก้อนเนื้อใหญ่ขึ้น อืม
จนในที่สุดเต้านมระเบิด
โอ้
แตกออก
ค่ะ
นะน้ำเหลืองเลือดไหลออกมาหมดเลยนะครับ
อืม
ยังไงก็ตามนะยังไงก็ตาม รายนี้เขาก็ยังไม่ไปหาหมออยู่ดี
ก็ยังไม่ หาหมออยู่ดีค่ะ
ครับ แล้วก็เวลาเดินก็เดินไม่ได้ เดินได้ 2-3 ก้าวก็หยุด
อืม อืม
เขาอยู่ชั้นบนนะครับ
ค่ะ
ต้องขึ้นบันไดไป 17 ขั้น
อื้อฮือ
เขา เดินขึ้นไป2 ก้าวแล้วก็ต้องพัก
ค่ะ
ตอนหลังเดินไม่ได้ก็ใช้คลานขึ้น แล้วก็บังเอิญในช่วงเวลาเนี้ย ผมไปออกรายการในตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
ว่าผลิตภัณฑ์ของแอปโก้เนี่ยมีงานลักษณะอย่างนี้อยู่นะสามารถที่จะช่วยดูแลผู้ป่วยมะเร็งจากการที่เขาเดินขึ้นข้างบนไม่ได้ เขาเดินจากชั้นล่างขึ้นชั้นบน 17 ขั้น ครั้งเดียว
โดยที่ไม่เหนื่อยเลยเหรอคะ
ไม่เหนื่อยเลยครับ แล้วหลังจากนั้นอาการเขาก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อืม
จนปัจจุบันเขาไปเที่ยวแล้ว
จากที่เดินไม่ได้เนี่ยนะคะอาจารย์
ครับไปเที่ยวแล้วเที่ยวทั่วประเทศไทยเลย ก็ปรากฏว่าคุยกับผมวันเสาร์ครับวันอังคารก็โทรกลับมา คนปกติ ต้องไม่เกิน 31.3 รายนี้เขาอยู่ที่ 29
ก็ เป็นคนปกติแล้ว
บ่งชี้มันเป็นเช่นนี้
อา
นะครับ
แล้วก้อนเนื้อก็หายไปหมดแล้วเหมือน
ครับหายไปหมดแล้ว
อ๋อค่ะ
นะครับ ดูภาพนี้นะครับ ภาพนี้เป็นสภาพ ที่ก่อนมันจะระเบิด นะครับ
ค่ะ
บังเอิญสามีเขาถ่ายภาพไว้ภาพนี้ นี่คือภาพก่อน ระเบิดนะครับหลังจากนี้ปัจจุบันนี้ปกติแล้วแน่นอนเราไม่สามารถเอาภาพที่ปกติมาใช้ก็เอาภาพที่ก่อนระเบิดเนี่ยเจ้าตัวบอกว่ายินดีที่ให้เอามาแพร่ภาพเราก็เบลอไว้นิดนึงนะครับ
ค่ะ
เพื่อว่าเป็นวิทยาทานนะเจ้าตัวต้องขอบคุณเขานะครับขอบคุณเขาว่า
ค่ะ
ถ้าเอามาแพร่ภาพแล้วทำให้คนเขา มั่นใจ
อืม
เราจะมีโอกาสช่วยคน โดยเฉพาะผู้หญิงที่ต้องไปตัดเต้านมถ้าเป็นนิดเดียวตัดเท่านั้นนะ
อืมค่ะ
เราก็เชื่อว่ามันไม่จำเป็นนะครับเราก็สามารถที่จะจัดการกับมันได้โดยที่ไม่ต้องไปตัดเต้านมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
วิธีการยังไงนะครับวิธีการก็คือว่า ไม่ว่ากรณีมากกรณีน้อยเป็นมากเป็นน้อยเป็นหนักเป็นเบานะครับ เราต้องเข้าใจว่ามะเร็งก็เกิดจากการที่เรามีภูมิคุ้มกันในร่างกายน้อยเกินไปนะแล้วสิ่งที่เราวิธีการที่เราทำก็คือเราใช้เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตนะซึ่งอยู่ในร่างกายของเราเนี่ย ตามปกติเนี่ยมันควรจะมีประสิทธิภาพดีพอควรแต่กรณีที่มันไม่มีประสิทธิภาพมันไม่สามารถจัดการกับเซลล์มะเร็งได้นะฮะ ดูกราฟตรงนี้นะครับถ้าหากเรามีแคปซูลของนักวิจัยของเราเนี่ยทำแล้วให้ใช้กันใน15วันวันละ4แคปซูล แล้วก็ตรวจเม็ดเลือดขาวดูนะก็จะพบว่าเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกัน TH1 เนี่ย ถูกกระตุ้นเพิ่มขึ้น2เท่า นั่นคือกราฟที่1คู่ที่1ชุดที่1นะครับ
ค่ะ
ชุดที่2ที่สีแดงมาอยู่ข้างบนเนี่ยก็คือ TH9 ก็ถูกกระตุ้นเพิ่มขึ้น2เท่า และชุดที่3คือ TH17 นะก็ถูกกระตุ้นเพิ่มขึ้นถึง5เท่าแล้วความสามารถของเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตทำหน้าที่อะไรธรรมชาติก็สร้างมาให้จัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย เพราะมะเร็งในกรณีนี้ก็คือสิ่งแปลกปลอมมันเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตก็ไปจัดการได้นะครับเราก็มีอีกตัวหนึ่งผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งคือน้ำมังคุดที่เราผลิตด้วยกระบวนการของแอปโก้นะครับในการใช้15วันเปรียบเทียบกับคนกินน้ำแล้วเป็นอย่างไรบ้าง เราก็จะพบว่า APCOessence ที่เราเรียกนะฮะจะมี TH9 เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ยถูกกระตุ้นเพิ่มขึ้นไป 50% interleukin 18 ถูกกระตุ้นเพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ
50% เหมือนกันเพราะฉะนั้นการใช้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับก็จะทำให้สามารถหยุดการแพร่กระจายของเซลล์มะเร็งได้ ด้วยการใช้ร่วมด้วยช่วยกันระหว่างแคปซูลกับ น้ำมังคุด
ค่ะ
ที่เราทำ
ใช้ร่วมกันใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ก็เลยทำให้ผู้ป่วยรายนี้นะครับ เป็นปกติอย่างเช่นทุกวันนี้
อื
นะครับ
มค่ะ
เข้ามาปรึกษากับเราเข้ามาปรึกษากับเรานะครับก็ยินดีที่จะให้คำปรึกษาฟรีนะครับส่วนว่าจะตัดสินใจยังไงก็ว่ากันไปนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะวันนี้เราก็ได้รับความรู้มากมายเลยนะคะเกี่ยวกับโรคมะเร็งนะคะกับการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลนะคะอาจารย์ค่ะแล้วก็ท่านผู้ชมท่านไหนที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยนะคะอยากจะโทรเข้ามาปรึกษานะคะก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะคะที่สายด่วน1154นะคะหรือว่าที่นี่นะคะก็อาจารย์อยู่ประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะสามารถจะเข้ามาปรึกษาอาจารย์แล้วก็มีคุณหมอด้วยนะคะ
ใช่ครับ ก็อยากจะให้เป็นวันจันทร์และวันพุธบ่าย
วันจันทร์
2 โมงถึงบ่าย 4 โมงเย็นนะครับเพราะช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่คุณหมอแล้วก็ผมจะอยู่ร่วมด้วย
ค่ะ เราได้ทราบถึงงานวิจัยของอาจารย์พิเชษฐ์นะคะด้วยการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลกับการดูแลปัญหาเรื่องของโรคมะเร็งแล้วนะคะต่อไปค่ะเป็นเรื่องของข้อเข่าเสื่อมกันบ้างไปติดตามชมกันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะจากที่เกริ่นไปเมื่อต้นรายการนะคะกับปัญหาเรื่องของข้ออักเสบหรือว่าข้อเสื่อมนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาถามอาจารย์พิเชษฐ์กันนะคะว่าสาเหตุของการเกิดข้ออักเสบนะคะอาจารย์หรือว่าข้อเสื่อมมันเกิดจากอะไรคะ
ที่ไหนก็ตามที่มีข้อเนี่ยมันจะมีกระดูก2ชิ้น
ค่ะ
แล้วในระหว่างกระดูก2ชิ้นเนี่ยมันก็จะมีกระดูกอ่อนหรือกระดูกผิวข้อ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนกับฟองน้ำ
อืมค่ะ
ซับการเสียดสีกัน
อ๋อค่ะ
การบดกันระหว่างกระดูก2ข้อนั้น
ค่ะ
ถ้าเข้าสู่วัยทองการเสื่อมจะเกิดขึ้นเร็วมาก
อืม
การสร้างก็จะลดลงลดลงนะครับ ก็จะเสื่อมจนกระทั่งกระดูกอ่อนหรือกระดูกผิวข้อเนี่ยซึ่งเป็นฟองน้ำตรงนั้นอ่ะมันหายไป หรือบางไปนะครับเมื่อบางไปกระดูก2ชิ้นมันก็บดกัน
อ๋อค่ะ ค่ะ อ
ในืภาพเนี่ยจะเห็นว่าทางซ้ายเนี่ยนะกระดูก2ข้อเนี่ย
ม
มันยังมีไอ้ชั้นสีขาว
ค่ะ
เหมือนเพิ่งเป็นกระดูกผิวข้อมัน กันไว้ แต่ทางขวาโดยเฉพาะทางด้านขวาของรูปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าข้างหนึ่งเนี่ยมันกระดูก2ชิ้นมันบดกันอยู่แล้ว แน่นอนเวลาเคลื่อนไหวมันก็จะเสียดสีกันแล้วก็เจ็บ
อืม
แล้วก็ทำให้อักเสบคือถ้าปวดเขาก็ใช้ยาแก้ปวด
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็พยายามที่จะลดอาการอักเสบนะฮะโดยใช้ยาต้านการอักเสบ
ถ้า
นะฮะ
ใช้ยาแก้ปวดต้านอาการอักเสบพวกนี้มันก็ไม่ได้หายจริงๆสิคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับมันก็ยังเป็นภาวะชั่วคราวนะฮะวิธีที่เขาจะใช้กันในที่สุดก็คือใช้การผ่าแล้วก็เอาข้อเทียมใส่เข้าไป
อืม โอ้
ครับแต่ถ้าหากว่ามันเกิดผ่าเข่าแล้วมันไม่ได้ลงล็อกเท่าไหร่นะ มันก็อาจจะต้องไปแก้ไขเนาะคือ 300,000 400,000 บาทต่อคู่นะ
โอ้ แพงมาก <chuckles> อย่างที่อาจารย์ได้บอกเรื่องงานวิจัยเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันการปรับภูมิคุ้มกันเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องของข้อเข่าเสื่อมคะ
ครับ ครับ คือความเสื่อมของมวลกระดูกที่ข้อเนี่ย แล้วก็จะถูกทำลายไปเรื่อยๆได้หมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากเม็ดเลือดขาว หลั่งสารเยอะเกินไป สารที่หลั่งออกมาเป็นสารที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายซึ่งเป็นสารที่ดี
ค่ะ
แต่กรณีที่มีมากเกินไป มันก็ไปทำลายข้อเข่า แล้วก็ไปทำลายกระดูกตรงนั้นทำให้เกิดการอักเสบขึ้นนะครับ
อืม
สารที่เขาหลั่งมากเกินไปเนี่ยก็คือสาร TNF alpha แล้วก็สาร interleukin 6 แล้วก็สาร interleukin 17 ถ้าหากมันสร้างขึ้นไปเรื่อยๆมันก็ทำลายเข่าขึ้นไปเรื่อยๆเข่าก็เสื่อมไปเรื่อยๆกระดูกอ่อนก็เสื่อมไปเรื่อยๆนะครับก็เจ็บมากขึ้นมากขึ้นศาสตร์ของภูมิคุ้มกันวิทยา คือไปทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยปรับสมดุล อย่าให้มันทำงานเยอะเกินไปคือมีภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปจนกระทั่งโจมตีตัวเราเอง
อืม
ทำให้มันมีภูมิสมดุล ให้ทำให้เม็ดเลือดขาวกลับไปหลั่งสารให้เท่าที่ควร
อืมไม่ให้มากเกินไป
ให้พอเหมาะพอสม เกิดภาวะภูมิสมดุลขึ้น
อืมค่ะ
แล้วเมื่อนั้นเมื่อเรามีภูมิสมดุลร่างกายของเราก็จะดูแลเองและในที่สุด อาการก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่ตามต่อมานะฮะเราก็จะพบว่าผู้ทดลองได้ใช้4แคปซูลต่อวันแล้ววันที่15ก็ไปตรวจดูเม็ดเลือดขาวว่ามันทำอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราก็พบว่าเมื่อเราใช้แคปซูลแป้งให้ อาสาสมัครกลุ่มหนึ่งได้ทดสอบนะครับได้ใช้ สารเจ้าปัญหา3ตัวหลั่งตามปกติอย่างนี้นะก็ถือว่าให้มันเป็น 100% แล้วกัน อีกกลุ่มหนึ่งเราก็ให้ใช้แคปซูลที่เราวิจัยแล้วก็ตรวจเลือดในวันที่15ไปเปรียบเทียบกันหากไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันก็ควรจะออกมาเท่ากันถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่พบว่า หลังจาก15วัน เมื่อวัดดูแล้วไอ้ตัว TNF alpha ลดลงเหลือแค่ 7% หมายความว่ามันมีการลด
อืม
สารที่ทำให้เกิดการอักเสบทำให้เกิดข้อเสื่อม ตัวสำคัญที่สุดตัวหนึ่งคือ TNF alpha
ค่ะ
ลงถึง 93%
โอ้โฮลงไปเยอะมากเลยนะคะอาจารย์
ครับ แล้วก็ตัวที่2คือ interleukin 6 ลดไปเหลือ 65% นะครับและตัวที่3เหลือ 50% สารทั้ง3ตัวคือสารที่กำลังมีปัญหา
อืม
ให้กับเราสร้างปัญหาให้กับเราลดลงมาอาการจะดีขึ้นไหม
อืม ก็ไม่ปวดไม่อักเสบแล้ว
ใช่ครับก็ในขณะนี้ร่างกายของเราจะเริ่มดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเองแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้สิ่งที่ตามมาก็คือว่าการที่เราลดสาร3ตัวเนี่ย อาการอักเสบการทำลายกระดูกก็จะลดลงนะ เหตุผลตรงนี้เป็นเหตุผลที่เรายืนยันได้ จากรายงานการวิจัยที่เราไปเคาะอินเทอร์เน็ตหรือเป็นรายงานวิจัยทั่วโลกนะ
ค่ะ
เมื่อเราลดสาร3ตัวนี้ลงมาอาการอักเสบและการทำลายกระดูกก็จะลดลงนะครับเพราะจริงๆไม่แปลกใจครับว่าถ้าเราให้สูตรที่เราวิจัยให้กับผู้บริโภคที่มีปัญหาได้ใช้ใน15วันตามที่เราต้องการให้เขาใช้เนี่ยครับเขาจะเริ่มรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะครับ
อืม
สิ่งที่ตามต่อมาก็คือว่า แล้วหลายๆคนที่กำลังจะไปผ่าเข่าเนี่ยทำไมอาการเขาหายแล้วเขาไม่ต้องแล้วมันจะไม่มาบดกันอีกเหรอ
อืมค่ะ
ใช่ไหม เมื่อมันหายอักเสบแล้วจริงแต่มันยังบดอยู่เนี่ยนะเราก็พบนะฮะสิ่งที่เราใส่เข้าไปในสารสกัดที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เราสกัดมาจากมังคุด จากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งและจากบัวบกพืชเหล่านี้ มีองค์ประกอบอย่างน้อย1สารอย่างน้อย1กลุ่มที่มีความสามารถในการสร้างกระดูกอ่อนนะขึ้น
อืม
นะในกรณีนี้กระดูกอ่อนที่เราต้องการสร้างก็คือกระดูกอ่อนที่อยู่ระหว่างกระดูก2ข้อ
ค่ะ
นะก็คือกระดูกผิวข้อหรือที่เราบอกว่ากำลังทำหน้าที่เป็นฟองน้ำให้มันขึ้นมาใหม่นะฮะ
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเราก็มีข้อมูลยืนยันจากงานวิจัยของนานาชาติของที่ผ่านมาในที่อื่นเขาทำและที่เราทำด้วยว่ามันสามารถทำทั้งตรงนั้นได้จริงๆเพราะฉะนั้นการอักเสบหายไปแล้วก็ข้ออักเสบ ที่หายไปมันเริ่มมี กระดูกอ่อนเกิดขึ้นนะฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็มีคนที่เคยเอาภาพมาให้ดูว่า2เดือนผ่านไปมันมีอาการอย่างนั้นเกิดขึ้นครับ
มี ขึ้นมาจริงๆอ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
อืม ค่ะ
ดีใจนะ
ค่ะ
เพราะผมก็ไม่เคยคิดว่า คนที่เคยมีปัญหาเข่าเนี่ยเขาจะทรมานมาก
อืม
จนกระทั่งได้เห็นคนที่เข้ามาสัมผัสกับเราเนี่ย แล้วก็จากการที่เขานั่งรถเข็นเข้ามาแล้วก็ปวดคือช่วงระยะเวลาไม่นาน
ค่ะ อืม
เขาก็ดีขึ้นเดินเข้ามาเลย
ดีขนาดที่จากนั่งรถเข็นเป็นเดินเข้ามาอย่างงี้เหรอคะ
เดินเข้ามา บางรายจากที่บอกว่า ต้องนั่งรถเข็นบ้างหรือขยับขยายไม่ได้ก็มากระโดดให้เราดู
อืม
นะ ก็มาเต้นฮูลาฮุปให้เราดู
ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันก็เราก็มีความภาคภูมิใจในงานนี้ก็อยากจะฝากให้เป็น สมบัติของประเทศไทยครับ
ค่ะก็ถือว่าปัญหาเรื่องของข้อเข่าเสื่อมที่อาจารย์ได้บอกวันนี้นะคะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นโรคที่ร้ายแรงหรือว่าอันตรายมากแต่ว่ามันก็สร้างความรำคาญหรือว่าทรมานให้กับผู้ที่มีอาการของโรคต่างๆนะคะวันนี้อาจารย์ก็ได้บอกวิธีการดูแลปัญหาเรื่องของข้อเข่าเสื่อมแล้วนะคะท่านผู้ชมที่ชมอยู่ท่านไหนที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยนะคะก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะที่หมายเลข1154นะคะหรือว่าโทร02 646 4800 นะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านศาสตราจารย์ดร.พิเชษฐ์วิริยะจิตราเป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการภูมิสมดุลได้นะคะในวันจันทร์พุธพฤหัสทางช่อง 5 วันนี้ปลาต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะแล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ท่านไหนที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยนะคะก็สามารถเข้ามาปรึกษาอาจารย์แล้วก็คุณหมอได้นะคะในวันจันทร์และวันพุธนะคะเวลาบ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็นนะคะที่อาคารสำนักงาน AIA Capital Center นะคะชั้น 30